ดราม่าหลังรับมง เปิด 5 นางงามไทย เคยโดนดราม่าหลังชนะเลิศเวทีประกวด มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่มีให้เห็นกันอยู่เป็นประจำหลังเหล่าสาวงามของเมืองไทยคว้ามงกุฎมาครอบครอง แต่ก็ไม่วายเจอกับดราม่าหลังรับมง จะมีใครกันบ้างนั้นแล้วแต่ละคนเจอกับดราม่าอะไร เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 5 แอนนา เสืองามเอี่ยม สาวงามคนล่าสุดผู้คว้าตำแหน่ง มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ และกลายเป็นตัวแทนนางงามสาวไทยเข้าประกวดเวทีระดับโลก แต่กว่าจะคว้ามงกุฎได้ชีวิตของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ว่าเติบโตมาท่ามกลางกองขยะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ทำงานเป็นพนักงานเก็บขยะที่กทม แต่ก็ไม่วายเจอกับดราม่าว่าแอนนาไม่สมมงลง ควรจะเป็นรองชนะเลิศมากกว่า ทั้งเรื่องภาษาและสตอรี่ของเธอ แต่ว่าเธอนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงและขอบคุณทุกกระแสมองโลกในแง่ดี เพราะว่าถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเจ้าตัว อันดับที่ 4 อแมนดา ชาลิสา กับนางงาม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ปี 2020 เรียกได้ว่าสวยครบเครื่อง แต่ก็ไม่ไว้เจอกับดราม่าว่าการที่สาวอแมนดาชนะนั้น เพราะว่าผลประโยชน์ทางธุรกิจ แม้ว่าจะเป็นดราม่าเบาๆ แต่เธอนั้นก็สามารถนำชื่อเสียงของคนไทยเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายไปได้นั่นเอง อันดับที่ 3 น้ำตาลชลิตา ต่อกันที่นางงามเวที มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ปี 2016 เรียกได้ว่าก็เป็นอีกคนที่ถือว่าเป็นตัวเต็งที่จะคว้ามงกุฎที่ 3 แต่ก็คงหนีไม่พ้นกับประเด็นดราม่าที่หลายคนให้ความสนใจ หลังมีข่าวเมาส์กันสนั่นโซเชียลถึงการปลดตำแหน่งและมงกุฎนางงามของสาวน้ำตาล รวมไปถึงมีข่าวลือว่าสาวน้ำตาลนั้นฉีกสัญญากองประกวดอีกด้วย แต่ว่าเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์และยืนยันได้ว่าไม่มีการฉีกสัญญากับกองประกวดอย่างแน่นอน จนสามารถเข้าถึงรอบ 6 คนสุดท้าย อันดับที่ 2 มาริยา ภูเลิศลาภ สำหรับ Miss Universe Thailand ปี 2017 เรียกได้ว่าสาวมาริยานั้นก็ถือว่าเป็นตัวเต็งที่จะคว้ามงกุฎที่ 3 แต่ก็ไม่วายเจอกับกระแสดราม่ากับชุดราตรีรอบ final ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์โยงไปถึงเรื่องชุดราตรีว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวแทนสาวไทยขาดความมั่นใจจนส่งผลต่อการแสดงออกทางสีหน้าและการตอบคำถามในรอบ 5 คนสุดท้าย อันดับที่ 1 แอนชิลี สกอตแคมิส มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ปี 2021 เป็นสาวงามที่เรียกได้ว่ากล้าที่จะมั่นใจในรูปร่างของเธอ แต่ก็ไม่วายเจอกับกระแสดราม่าที่เรียกได้ว่าเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นวิจารณ์รูปร่าง รวมไปถึงขึ้นเวทีโชว์ชุดประจำชาติ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่านางงามสาวคนนี้ก็เป็นอีกคนที่ปลุกกระแสทำให้ผู้คนมั่นใจในตัวเองมากขึ้น